หวัดดี เนี่ยพวกเราสี่คนคือเพื่อนสนิทกัน จุดเริ่มต้นของพวกเราอะนะ คือการสอบเข้ามหนึ่งที่โรงเรียนนี้แหละ จนตอนนี้มหกแต่ก็ยังสนิทกันอยู่นะ ถูกกันบ้างไม่ถูกกันบ้าง
จริงว่ะ รักกันชิบหายเลย
มึงไอ้เหี้ยกูได้คะแนนน้อยแต่ว่างานล่าสุดอ่ะ
เอาได้เท่าไหร่
กูได้ห้ากูไม่เข้าใจอ่ะกูว่าตกแต่งสวยนะ
ชีน่าจะแกล้งมึงปะ
โอ้ยมึงคือพ่อกูไม่ส่งเงินมาให้กูใช้แล้วอะไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเขาบอกว่าจะให้กูใช้ตอนสิ้นเดือนเลยแล้วตอนนี้กูไม่มีเงินแล้วอะขอก็ไม่ได้
ทำไม โอ้ยเฮียไม่ต้องคิดมากหรอกมึง
มึงอย่าไปคิดมากเลยมึง
แต่กูไม่มีเงินแล้วกูจะเอาเงินมาจากไหน
เดี๋ยวก็สิ้นเดือนแล้วมึงจริงไม่กี่วัน
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อะ
จริง โอ้ยเฮียไม่ต้องเครียดไปบ้านกูกันปะ
เออไปบ้านโฟกัสบ้างไปบ้านโฟกัสบ้างเออแบบ
ไปเล่น ปาร์ตี้ไปปาร์ตี้ปาร์ตี้ ไปดิปะปะปะ
ไปดิไปดิไม่ได้ไปดิ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวคานิว่า สวัสดีครับ
พวกมึงกูขอยืมสักหมื่นหนึ่งดิ
เอาไปทำอะไรอ่ะแม่ เยอะมากจริง
ไม่คือกูก็ต้องใช้ไงแล้วมันแบบยังไม่สิ้นเดือนกูก็ไม่มีเงินแล้วอ่ะ
ช่วยผมตามมาฟังเลยครับผมว่า
แต่อีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วนะมึงหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
แต่ตอนนี้กูไม่มีใช้ไงแล้วกูจะเอาเงินจากไหนมาใช้อ่ะ
เออก็ได
มึงเดี๋ยวสิ้นเดือน้กูคืนกูไม่ติดมึงหรอก
งั้นพวกเราหารกันปะล่ะเออไม่มาดี
เออ
สิ้นเดือนคืนด้วยนะมึงจริง
แล้วเดี๋ยวมีเราค่อยคืนเออ มีเราค่อยมาคืนละกัน
เออเออ
ขอบคุณมาก มึงเดี๋ยวกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เออเออ
เออมึง
ฮัลโหลพ่อหนูขอเงินหน่อยหนูไม่มีเงินใช้แล้ว ตอนนี้หนูไม่มีแล้วไง พ่อก็โอนมาก่อนได้ไหม คือหนูไม่รู้ว่าหนูต้องใช้อะไรบ้างอ่ะ คือค่าใช้จ่ายหนูมันเยอะมากแล้วหนูก็ไม่มีไงแล้วหนูก็ไปยืมเพื่อนมาเนี่ย หนูจะไม่ฟุ่มเฟือยแล้วโอนมาก่อน ไม่โอนมาก่อนสิ ฮัลโหล ฮัลโหลพ่ออย่าเพิ่งวางฮัลโหล ฮัลโหล
ที่มึงบอกสึกเขียนอย่างเงี้ยไงอ๋อดีแล้วฟันไม่หลุดเผ็ดเท่
ไม่เขียนเลย
เฮ้ยไอ้พาวมีเงินคืนกูยังวะหมื่นนึงอ่ะ
ต้องทำ
มึงกูไม่มีเลยพ่อยังไม่โอนนะให้กูเลยอ่ะ
มึงแต่กูต้องใช้เงินสิ้นเดือนนะเว้ยตั้งหมื่นนึงเลยนะ
นี้ไปไหนกันดีวะเฮ้ยไอ้พาวมึงยืมเงินเพื่อนเหรอวะ
ลินดามึงพูดเสียงดังทำไมเนี่ย
เอ้ามึงกูก็ต้องกินต้องใช้ปะวะ
มึงแต่กูไม่มีไงแล้วถ้ากูคืนมึงมึงเอาเงินที่ไหนมากินมาใช้อ่ะ
แต่มึงผัดกูมาหลายงวดแล้วนะไหนบอกจะคืนสิ้นเดือนไง
มึงจะทวงอะไรนักหนาเนี่ย
เฮีย
ตั้งหมื่นนึง
ว่าเราไม่ยุ่งดีกว่าเรารีบไปดีกว่า
ก็ตั้งหมื่นนึงปะ
เฮ้ยเรื่องใหญ่จังเลยอ่ะเฮียมันยืมตังค์เป็นหมื่นเลยเหรอวะตังค์โคตรเยอะไม่ได้ค่ากัน
ซื้อว้าเหว่ร้อยยี่สิบห้าได้
อันนึงอ่ะว้าเหว่ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูนะว่าหมื่นนึงอ่ะไอ้เหี้ยแค่มึงแล้วดูในไอจีมันกินแต่ของหรูๆไอ้เหี้ยอยู่สบาย
ไอ้ว่าแล้วว่ามีเพื่อน
เดือนเดือนเดือนละตั้งแปดพัน
มีคนโทรมามีคนโทรมามีคนโทรมา โอ้โห มีข่าวยืมตังค์หมื่นหนึ่งเลยอ่ะ เออไอคนที่ฟอร์มหรูอ่ะ
ไอ้ติดแกมอะ
เออใช่ที่อยากมีผัวฝรั่งอ่ะ
แต่เด็กมันแดกแต่โอมากาเซ่ช่วงนี้
เฮ้ยคนนี้เหรอที่ผมบอกว่าติดตังค์อ่ะชีวิตจริงติดแกรมมาก
จริงติดตามคนอื่นเขาไปทั่วเลยอย่าไปหลงตัวมันละกัน
อืม
เออมึงช่วงนี้มีลิปแนะนำปะ
รายการในมือดีอยู่นะ
เออแต่กูเห็นช่วงนี้มันมีโปรหนึ่ง
กินอะไรกันดีวะอยากไปหาผู้อะไปป่ะ
เอาป้าห่างกันคนละแท่ง
เลือกสี
อยากกินมา
เอากูว่าสื่อสาร
คืนนี้เลยไหม
กูชอบศูนย์หกว่ะมึง
แต่กูว่ามันแดงไปว่ะ
พวกมึงไปหาอะไรกินกันบ้างหน้าโรงเรียนมึงไปไหม
กลับบ้านกันไหม
กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ไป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 
นี่ ทำอะไรไว้ยังมีหน้ามาคุยกับเพื่อนอีกเหรอเออ ช่าง
ฮัลโหลหมิว
พาวเมื่อไหร่มึงจะคืนเงินกูกับลินดาวะ เมื่อกี้กูไปถามลินดามาก็ยังไม่ได้เงินจากมึงเลยนะเว้ย แล้วพ่อมึงบอกจะโอนเงินให้ไม่เหรอสามพันห้าแล้วอันนี้โฟกัสก็ยกหนี้ให้มึงเลยด้วยเหลือแค่พวกกูสองคนอ่ะ เมื่อไหร่จะคืนวะ
เอาซึ่งก็ติดเคที่เหมือนกันเหรอเนี่ยเอา กูรู้เนี่ยมันเป็นคนแบบเนี้ย
จริงเหรอพาวเฮ้ยพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันอ่ะแล้วมึงมาเสือกเรื่องกูทำไมเอาก็มึงติดกันเพื่อนกูทำไมอ่ะ
แล้วเงินกูกับลินดาก็ยังไม่ได้คืนนะเว้ย
เอาจะไปไหนอ่ะ กลับมาดิจะไปไหนอ่ะ
ไอโดดูการ์ตูนเรื่องอะไรวะ
เรื่องนี้เหรอดาบพิฆาตอสูรอ่ะ
หนุกปะวะ
หนุกสับ
กูก็เคยดูอยู่นะเว้ยแต่กูช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูอ่ะ เจที่ไอ้พาวมันคืนตังค์มึงยังวะ
ยังเลยก็เห็นบอกจะคืนอ่ะแต่ก็ยังไม่เอามาคืนเลยอ่ะ
มันบอกว่าจะคืนวันไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกอ่ะมันก็เลื่อนไปกูกับลินดาก็รออยู่เนี่ยแหละ
ฮัลโหลค่ะพ่อ โอนตังมาให้แล้วใช่ไหม โอเคค่ะ ค่ะ
เออมึงทำงานครูประจักษ์ยัง
ทำแล้วมึง
ส่งวันนี้นี่
เออ
เออ
กูเสร็จแล้ว
เฮ้ยมึงไอ้พาวโอนเงินคืนมาแล้วอ่ะมึงเข้ายัง
เฮ้ยของกูก็เข้าแล้วว่ะ
เออของกูก็เข้าแล้ว
เออไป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 
Sibuyas bawang.